สถานการณ์เงินเฟ้อในลาว ในช่วงปีที่ผ่านมาประเทศลาวได้ประสบกับปัญหาเงินเฟ้ออย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างมาก เงินเฟ้อคือการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าและบริการในระดับทั่วไป ทำให้ค่าเงินลดลงและประชาชนต้องจ่ายเงินมากขึ้นเพื่อซื้อสินค้าชนิดเดียวกัน สาเหตุของเงินเฟ้อในลาว หนึ่ง การเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์ ราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกส่งผลให้ต้นทุนการผลิตและการขนส่งสินค้าสูงขึ้น ส่งผลต่อราคาสินค้าและบริการในลาว สอง การขาดดุลการค้าและการลงทุน การขาดดุลการค้าและการลงทุนจากต่างประเทศทำให้ค่าเงินกีบอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินต่างประเทศ สาม การพิมพ์เงินเพิ่ม การพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยไม่มีการรองรับจากผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีเงินหมุนเวียนมากขึ้นและเกิดเงินเฟ้อ ผลกระทบของเงินเฟ้อต่อความเป็นอยู่ของประชาชน หนึ่ง ประชาชนต้องเผชิญกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น ทำให้ต้องปรับตัวและลดการใช้จ่ายในบางส่วน ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต สอง การลงทุนและการออม เงินเฟ้อทำให้การออมเงินมีค่าลดลง ทำให้นักลงทุนอาจต้องพิจารณาถอนการลงทุน หรือมองหาช่องทางการลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงขึ้น สาม เศรษฐกิจภายในประเทศ การบริโภคภายในประเทศลดลงเนื่องจากราคาสินค้าสูงขึ้น ส่งผลให้การเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัว การตอบสนองและนโยบายของรัฐบาล หนึ่ง การควบคุมราคาสินค้า รัฐบาลลาวได้ดำเนินการควบคุมราคาสินค้าจำเป็นบางประเภท เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชน สอง การส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ การส่งเสริมการผลิตสินค้าและบริการภายในประเทศ เพื่อเพิ่มผลผลิตและลดการพึ่งพาสินค้านำเข้า สาม การเจรจาการค้าและการลงทุน รัฐบาลได้พยายามเจรจากับประเทศคู่ค้าและนักลงทุน เพื่อเพิ่มการลงทุนในประเทศและปรับปรุงดุลการค้า เงินเฟ้อในลาวเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและต้องการการแก้ไขที่เป็นระบบและยั่งยืน ทั้งนี้การดำเนินนโยบายที่ถูกต้องและการตอบสนองที่รวดเร็วของรัฐบาล จะเป็นปัจจัยสำคัญในการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ